ใช้ศอกลงใช้นิ้วลงได้ เราจะนวดอย่างเงี้ยประมาณ 25 จุดอย่างเงี้ยประมาณ 3 รอบ 5 รอบ หรือมากสุดก็คือ 10 รอบ แต่ไม่เกิน 10 นะครับ ต่อไปจุดที่
ทำไมถึงไม่เกิน10
20จ๋าจุดที่ 22 23 เพราะถ้ามากกว่านั้นกล้ามเนื้อเขาจะระบมแล้ว เพราะว่าการกดเราแรงแล้วก็เน้นมากขึ้นกล้ามเนื้อข้างในเขาจะรับไม่ค่อยได้ ก็ไม่เกินประมาณ 10 รอบ เพราะถ้ามากกว่านั้นน่ะระบมแล้ว บางทีทำ3รอบหายก็จบแล้ว ไม่ต้องไปทำซ้ำแล้ว แต่ถ้ายังเหลือนิดๆหน่อยๆก็เพิ่มจำนวนรอบขึ้นไป อ้าวทำไมไม่ทำ4รอบ5รอบอ่ะไอ้ทำไมไม่ทำ4บ้าง6บ้างอ่ะ ตามตำราเขาบอกว่า3 5 7 9เป็น เขาจะไม่ทำคู่ ต่อไปจุดที่ 24 25 อยู่ตรงไหนครับ นี่ขมับนะครับนะ บีบเข้าไปอย่างนี้ กดพร้อมกันบีบ แต่ไม่ใช่เอาหน้าอกเราไปบีบหัวก็อย่างนี้นะ ไม่ต้องหวังดีขนาดนั้น บีบเข้าไปอย่างนี้ครับ
มาพูดซะ
บีบและยกขึ้นเล็กน้อย บีบและยกขึ้น เหมือนเราบีบเข้าไปฮะแล้ว ล้างขึ้นเล็กน้อย
แรง1 ถึง 10อาจารย์ใช้เท่าไหร่
อันนี้ครึ่งเดียว เอาให้เขารับได้ ค่อยๆบีบเข้าไปก่อน แล้วรู้สึกว่าเขาเริ่มมีอาการต้านหรือเราว่าเอ้ยมันตึงแล้วพอ ไม่ใช่บีบจนนั่นไปไม่ได้ สมมติเรานวดเสร็จแล้วผ่อนคลายให้เขา เราจะไม่นวดเยอะ เดี๋ยวพวกเราจะไม่ได้ทำงาน นวดผ่อนคลาย หลังจากการนวดเสร็จแล้วทำเขาแล้วทำเขาเจ็บแล้วก็ผ่อนคลายให้เขา ก็เหมือนเรามาคลายกล้ามเนื้ออีกรอบมาเลย บางคนก็จะมีอะไรครับ มีลูกประคบ มีอะไรนะ ยามงยาหมองอะไรเงี้ย ก็มาทาให้เขาได้หลังจากการนวดแล้ว บางทีก็จะมาหายตอนนี้แหละ เมื่อกี้เจ็บไงเขาก็จะรู้สึกต้านใช่ไหมแต่มาผ่อนคลายตรงนี้มันก็จะรู้สึกโล่งขึ้นในการที่เรามานวดคลายกล้ามเนื้อให้เขาอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ นี่คืออาการปวดศีรษะเกิดจากความเครียด มันก็จะต่อเนื่องครับผมจะสอน2อันเลยนะ คู่กันเลยนะ ปวดคอ ปวดคอเนี่ย ปวดคอ นวดพื้นฐานเหมือนกันแบบเมื่อกี้ครับ นวดคอทั้งสองข้างเหมือนกัน ตอนท่านอนตะแคง